ดูสภาพ โอ้ยหนอ ตายตายตาย ปีนี้มัจจุราชขาวเอาหนักเลย เรียกทั้งฝนทั้งลมมาผนึกกำลังเล่นงาน เมืองแกรนด์ไอแลนด์ บัฟฟาโล อีลี่ โรเชสเตอร์ โอ้ หลายเมืองชะตากรรมเดียวกันเลยแถวนี้ที่นิวยอร์ก ส่วนน้ำตกไนแองการาไม่ต้องพูดถึง ญาติโยมคงจะโดนหิมะยึดท่วมเอวไปละมั้งป่านนี้นะ นี่คงจำเป็นที่ว่าจะต้องออกจากกุฏิมาตักหิมะ จะได้เปิดประตูได้ ไม่ใช่อะไรญาติโยมนะ เดี๋ยวญาติโยมจะบอกว่า เอ๊ะ หิมะกำลังตกหนักทำไมต้องออกมา ก็สื่อเป็นข่าวสารให้ครูบาอาจารย์ญาติโยมทุกท่านนะ ตอนนี้อเมริกาโดนหิมะถล่ม ไม่รู้ว่าโซนอื่นจะเป็นหรือเปล่า แต่ว่าโซนน้ำตกไนแองการา นิวยอร์กตอนนี้กำลังตกหนักเลย ญาติโยมจะไปไหนมาไหนตอนนี้ต้องระมัดระวังนะญาติโยมนะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปไหน ส่วนญาติโยมวัดโปรดเกศก็ไม่ต้องเป็นห่วงพระนะ เพราะว่าอันตรายถ้ามาตอนนี้ ญาติโยมฝากอาหารไว้ในตู้เย็นเยอะแล้ว ก็คงฉันได้เป็นเดือนๆนะ